โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนทำการใช้ AI ใน d5 Render มาช่วยหลังจากที่ rendering ภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการคลิกซ้ายที่ตัวกล้องด้านบนนะครับ จากนั้นให้มาตั้งว่า aspect ratio preset size หรือค่าอื่นๆที่เราต้องการอยู่ที่ค่าเท่าไหร่นะครับ ขอบอกครับว่าความละเอียดสูงสุดที่เราจะได้จาก AI มากสุดคือ 4K นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะ render 2K นะครับ ต่อมาให้ไปตั้งที่ตัว Option ครับ ว่าเราจะใช้อะไรบ้าง แต่ณที่นี้ผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราจะตั้งว่าเป็น Channel ให้เป็น AI Enhancer อย่างเดียว ในการปรับค่าให้เลือกที่ AI Enhancer เนี่ย มันจะได้มา 3 อย่าง เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกทีใน Photoshop นะครับ จากนั้นให้ทำการ render เลยครับ ให้เลือกว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ผมขอทำการเซฟไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกดเซฟลงไป รอสักครู่ครับ โอเค หลังจากที่ rendering เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเปิด Open Folder ขึ้นมาให้ทุกคนดูก่อน ว่าไฟล์ที่เราได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เรา rendering เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเราได้ไฟล์อะไรมาบ้างนะครับ ไฟล์แรกคือ AI Normal ไฟล์ที่ 2 คือ AI Material ไฟล์ที่ 3 คือ AI Albedo ไฟล์ที่ 4 ก็คือไฟล์หลักของเรา ที่จะใช้เป็นไฟล์รูปในการนำไปใช้งานนะครับ เป็นไฟล์หลักนะครับ คราวนี้เนี่ยอีก 2-3 ไฟล์เนี่ยคืออะไร ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ที่แยกส่วนต่างๆของ Material กัน แยกกันออกมาได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เลือกที่จะกดเอาไปใช้งานนะครับ ส่วนไฟล์นี้ตัวไฟล์ Albedo นะครับ คือไฟล์ที่ใช้ปรับค่าสะท้อนแสงของตัว Material อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค และไฟล์สุดท้ายคือไฟล์ AI Normal ไฟล์นี้เนี่ยจะใช้ในการปรับค่าแสงหรือว่าเงาที่มากระทบนะครับ ทิศทางของมันเนี่ยให้ไปตามที่เราต้องการหลังจากที่เราได้ภาพ rendering แล้ว แล้วอยากจะไปแก้แค่ในตัวโปรแกรม Photoshop นะครับ หรือโปรแกรมแต่งรูปอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูตัว AI Enhancer กันนะครับ หลังจากที่เรากด rendering รูปนี้เรียบร้อยแล้ว ให้กดคลิกซ้ายเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามี render history ก็คือรูปที่เราเคยกดไว้นะครับ ว่ามีไฟล์งานไหนบ้าง มันก็จะโชว์ที่ history ตรงนี้นะครับ แล้วก็ scene ที่เราจะใช้ก็คือ scene นี้ใช่ไหม ต่อมาคือ specify partition นะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะให้ AI เนี่ยเข้าไปแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ให้มันทำงานตรงไหนได้บ้าง เราจะมากดกันที่ตรงนี้ พอหลังจากกดลูกศรแล้วเป็นตัวบวกแล้วเนี่ย สังเกตไหมครับ ก็จะมีสีขึ้นอย่างนี้ขึ้นมา เราก็เลือกพื้นที่ที่เราจะต้องการให้ AI เนี่ยเข้าไปลงได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทั้งภาพ ถ้าสมมุติว่าผมกดไปแล้ว แล้วผมเลือกผิดจะทำยังไง ก็คือกดตัวลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบออก แค่นี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กดเลือกอะไรเลยจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ได้กดเลือกเลยนะครับ นั่นหมายความว่าภาพ render ของเราเนี่ย จะถูก AI เข้ามาช่วยทั้งภาพเลย อย่างถ้าผมกดตรงนี้แค่อย่างเดียว ตรงก้อนหินแค่อย่างเดียว หรือว่าตรงน้ำแค่อย่างเดียวเนี่ย AI ก็จะมาลงแค่นี้ จะไม่ไปเข้าไปอยู่ที่ตัวบ้านนะครับ เพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ผมจะกดเอาออกไปก่อน เพราะว่ายังไม่ได้ ก็อยากให้AI ลงไปทั้งงานเลยนะ ทั้งภาพเลยนะครับ คราวนี้ต่อมาคือ weight จะให้ AI จะเข้ามาเยอะแค่ไหน ต่ำกลางหรือว่าสูงนะครับ เดี๋ยวผมลอง render ทั้ง 3 แบบแล้วให้ทุกคนดูเลย เอาเริ่มจากต่ำที่สุดก่อนนะครับ อ่อนที่สุดก่อน แล้วก็กดไป ผมจะทำอย่างนี้กับ 3 ภาพนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูว่าจะเป็นยังไง โอเค หลังจาก render เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ทางซ้ายก็คือเดิมๆนะครับ ทางขวาก็คือรูปที่ใช้ AI เข้ามาช่วยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า weak normal strong จะต่างกันยังไง เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกรอบนะครับ โอเค อันนี้รูป Original นะ แล้วก็ใช้ AI Enhancer เข้ามาช่วยนะครับ เห็นว่า texture ก็มีความคมเข้มขึ้นมานะครับหลายอย่างมันก็คมชัดขึ้นมานะ ลองซูมดูนะครับเมื่อกี้คือแบบ weak นะครับ คือแบบต่ำสุด อันนี้ weak นะ แล้วก็ตัวกลางก็คือnormal นะครับ อันนี้คือแบบ normal ก็จะเข้มขึ้นมาอีก แล้วมาดู strong กันว่าเป็นยังไง อันนี้ strong นะ โอ้ เป็นไง ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหนนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วเนี่ย พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราทำการกดคลิกซ้ายที่รูปที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ แต่ในที่นี้เนี่ย ผมก็เซฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กดเซฟไป ถ้าคนต้องการให้กดเซฟก็กดเซฟไปนะครับ แล้วก็กดปิด โหลดกี่รูปก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้เนี่ย use of fixed seed เนี่ยคืออะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ มันคือตัวเลข seed value นะครับ สมมุติว่า ผมชอบภาพนี้นะ ผมชอบที่ AI มันเจนประมาณนี้ออกมาแบบนี้ อยากให้มันเหมือนกันเลย ผมก็เอาเลขตัว seed ตัวเนี้ยไปใส่ตรงนี้นะครับ ให้ดูตัว enhancement tag นะครับ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ สมมติว่าเป็นงานนี้แล้วกัน ผมก็กดเข้าไปดู เอาแค่รูปเดียวนะครับ มันจะไม่ขึ้น มันก็จะขึ้นมาเลยว่า detail เนี่ย เป็น ชื่อไฟล์ว่า 1.png แล้วก็เป็นขนาดภาพต่อมา enhancement setting จะเป็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นนี่เป็นเลข seed ตัวนี้ ถ้าเราจะใช้ก็คือเรากดเลขตัว seed ตัวนี้ออกมา แล้วจากนั้น ก็คือกดไปที่ตัว enter seed value ตรงนี้นะครับจำเลขมาแล้วก็ใส่ลงไป โอเค หลังจากนั้นที่เราได้ภาพหลักแล้ว ได้ภาพ AI แล้ว เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะไปใช้ยังไงกับตัวไฟล์ที่เราได้จากตัว Channel นะครับ ไปดูกันใน Photoshop ต่อ โอเค พอมาที่ Photoshop นะ ผมจะมาที่ไฟล์ จากนั้น กดเข้าที่ Script นะครับ แล้วก็โหลดไฟล์ into stack แล้วก็ browse ให้เราทำการเลือกนะครับ ไฟล์ที่เราต้องการที่จะเปิดมีตัวไหนบ้าง ก็มีไฟล์หลักใช่ไหม แล้วก็เนี่ย albedo material normal นะครับ กดโอเค เอามันขึ้นมา หลังจากที่กดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาทีละไฟล์เลย เอาที่ง่ายสุดนะครับ เอาที่ไฟล์แรกก่อนเลยคือ AI Material มันจะแยกให้เป็นส่วนของ Material ของแต่ละส่วนแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ผมไม่ใช้ Magic Wand กดขึ้นมา ไม่อยากให้ AI เข้ามายุ่งในส่วนนี้นะครับ แล้วตัดภาพของ AI เนี่ย ออกไปให้ AI เหลือแค่ส่วนข้างนอกนี่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ผม Ctrl D ออกก่อนนะ ให้ทำการ กดไฟล์ Open นะครับ AI Enhancer ในที่นี้ผมเลือกเป็นตัวเอาตัว Strong เข้ามา เล่นนะ ปุ๊บ ลงมา เรียบร้อย หรือว่าผมเอาขึ้นมา layer แรกก่อนนะ เอาขึ้นมา layer แรก บอกว่า เอ้ย ส่วนเนี้ยผมไม่ต้องการให้ AI เข้ามายุ่ง โอเค ผมกด Magic Wand คลิกซ้ายที่ Magic Wand แล้วคลิกไปตัว layer ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดปิดตาไป แล้วผมเลือกที่ layer 1ตัวนี้ ซึ่ง layer 1ตรงนี้ มันคือไอตัว strong ใช่ไหมที่เราเอาเข้ามา ก็คือตัวที่จะให้ AI ไม่เข้ามายุ่งนะครับ ผมลบตรงนี้ก่อน ผมก็ลบมันออกไปเลย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ผมปิด layer นี้นะ เห็นไหมสังเกตไหมว่า อันนี้คือ layer ตัว AI นะครับ AI เนี่ย AI strong ส่วนนี้คือภาพหลักนะครับ คือ 1 PNG ของเราคือภาพหลักนะ แล้วก็ให้ภาพรองอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ วิธีการใช้งานตัว AI Material นะ โอเค ต่อมาคือตัว Albedo นะครับ Albedo คือค่าสะท้อนแสงของ Material เอางี้ละกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยวิธีการใช้ก็คือเลือกเป็น Screen นะครับ แล้วก็กดปรับ Opacity ตามที่เราต้องการเลย ประมาณนี้ครับ AI Normal นะครับ AI Normal หรือตัว Normal เนี่ยคืออะไร เปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ Normal ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ อิงข้อมูลมาจากช่องของคุณ Upside Down นะครับ Normal ในทางเลขาคณิตเนี่ย มันคือเวกเตอร์หรือเส้นที่ตั้งฉากกับ Object ต่างๆ ถ้าเราดูในโปรแกรม d5 Render พื้นผิวของ Normal จะทำการคำนวณแสงที่ตกกระทบที่แตกต่างกันนะครับ โดยเราสามารถใช้ตัว normal ในการกำหนดค่าความสว่างในมุมต่างที่แสงตกกระทบ Object หรือเงาที่มันเกิดขึ้นบน Object ได้นะครับ อย่างแรกเลย มันจะมี 2 ค่าให้เราใช้นะครับ ในการปรับได้ก็คือ ผมจะคลิกซ้ายที่ตัว create fill นะครับ ตัวนี้นะ แล้วผมเลือกที่ channel mixer ก่อน channel mixer นะ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็น hue and saturation นะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะคลิกขวาแล้วก็ create clipping mask นะครับ เหมือนกันครับ create clipping mask ครับ ค่า hue and saturation นะครับ จะปรับที่ slider ตัวนี้ได้ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ สังเกตไหมครับว่าเงามันเปลี่ยนไปนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ Channel Mixer นะครับ ค่าความเข้มของเงาอะครับ เห็นไหม ว่ามันมีเข้มมากเข้มน้อยนะ ลองมาปรับกันดูได้ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมแทบไม่ได้ใช้เลย ยอมรับตามตรงนี้ รู้สึกว่าถ้ามาใช้ตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะไปปรับในโปรแกรม d5 Render ได้เหมือนกัน แล้วโอเค มันอาจจะเกิด accident อะไรบางอย่างทำให้เราใช้ d5 Render ไม่ได้ แล้วเราต้องมาใช้ใน Photoshop อย่างเดียว ขั้นตอนนี้ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยนะครับ พอเราปรับตัว Hue and Saturation หรือว่า Channel Mixer เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะเลือกที่ตัว AI Normal ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้เลือกที่ Multiply นะ เราจะอาจจะปรับให้ตัว Hue and Saturation เนี้ยมัน โอเค จืดๆลงมาหน่อยนะครับ เลือก Multiply แล้วก็ปรับที่ Opacity นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเราจะตัดท้องฟ้ามันออกนะครับ ฟ้ามันออกไป ผมลองปิด layer ก่อน ดูว่ามีอันไหนที่จะช่วยได้บ้างนะครับ ดูว่าก็เป็นในตัว normal นี่แหละ โอเค ตัวนี้ได้ Select similar แล้วก็กด delete มันทิ้งไปนะครับ ก็ กลับมา ประมาณนี้ครับสำหรับตัว AI Normal ทบทวนอีกทีนะครับ เลือกตัว AI Enhancer ออกมา แล้วเราก็จะได้ 3 รูปนี้ออกมานะครับ เป็นตัว AI Normal AI Albedo แล้วก็ AI Material อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน แต่ย้ำอีกทีครับว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยมายุ่งกับตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตผมมันลำบากขึ้นนะ ยอมรับกันตรงๆเลย ไม่ได้ใช้หรอก นะ ถ้าจะมาปรับเงาปรับแสงอะไรเนี่ย ผมไปจบที่ D5 แล้วก็เอามันออกมาใช้งานทีหลังนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน ก็เผื่อใครที่จะ เอาไปดัดแปลงหรือใช้อะไรได้กับงานตัวเองก็ลองเอาตรงนี้ไปใช้ดูนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ